ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ ส่องมุมบ้านของน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโด เปิดบ้านน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเป็นนักกีฬาสาวสวยที่เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับเรืออากาศตรีหญิงเทนนิสหรือพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องมุมบ้านของน้องเทนนิสกันค่ะ พร้อมๆประวัติของเธอกัน โดยน้องเทนนิสยังเป็นผู้ได้รับเหรียญทองจากโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นและเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม แชมป์เทควันโดโลกปี สองพันสิบห้า รุ่นไม่เกิน สี่สิบหก กิโลกรัม และปี สองพันสิบเก้า รุ่นไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายทหารกีฬาสโมสรและกิจกรรมพิเศษแผนกกีฬาสโมสรและกิจกรรมพิเศษกองการสโมสร กรมสวัสดิการทหารอากาศ กองทัพอากาศ เทนนิสเป็นแชมป์เทควันโดโลกคนที่สี่ของไทย และยังเป็นเจ้าของเหรียญทองแรกจากกีฬาเทควันโดรุ่นเยาวชนหญิงไม่เกิน สี่สิบสี่ กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเยาวชน หรือมหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่สองที่เมืองหนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นนักกีฬาเทควันโดคนแรกที่คว้าเหรียญทอง จากการแข่งขันในมหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่หนึ่งที่ประเทศสิงคโปร์ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ